ว่าทานจะเจอมันหนักสั่มใดว่าจะโยกมันสำ่ใดหนักนวงสั่มใดดึงพื้นผมหยาดแกนกันสำ่ใดผมก็บอลุดลวงใหญ่จาก h เดบิ b บอ s ยาสบผมเท่าแกงใหญ่สะแล้วทานจะสะใจเมื่อไส้เท่าแกงใหญ่ผมปรุงผมดกผมหนาผมดำต้อง เทาแก่ใหญ่ The Big b o s เท่าแก่ใหญ่เป็นยาสมุนที่มีไว้สำหรับคนที่ผมบากผมลนผมงอแม้กระทั่งวันลานเจ็บเด็กผมพองทานนั้นปงไว้ผมหนาขึ้นผมดกผมหยุดขาว พราะเป็นสารสกัดจากธรรมศัตท์หยุดความกังมนยังผลข่างเครียมเอาอยู่ทุกสภาพผมว่าจะเล็กสำใดเท่าแก้ไงเป็น Big b o s เอาอยู่แน่นอนโอ้โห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  ความจริงแล้ว The i i g o s บเท่าแก่ไงว่าเป็นเพียงแต่ยาสับผมที่บำรุงผมแต่เป็นน้ำยาผูกหักผมโดยธรรมศาตร์เทุ่ให้ผมของทานนั้นฟงไหวฟงหลายดกดำและก็ผมมีสุขภาพดี The Big Boss น้ำยาสับผมและผูกหักผมจากธรรมศาสตรโดยคนลาวจากคนลา่าสู้คนลา่าต้อง The Big ๊ o บอส สันแล้วให้มั่นใจดึงในตามสบาทท่านต้องมั่นใจหักใส่เทา่าแก่ใหญ่ now oh, the sunshine brings the light fill me out with a flame I will with your smile, like the sunshine, brings the light to you.